สวัสดีค่ะพรพรแฟมิลี่นะคะ ออกไปทำธุระมาเลยแวะซื้อกับข้าว ร้านขายกับข้าวอยู่ตรงข้ามธนาคารออมสินสาขาบางทราย เก็บภาพตอนซื้อกับข้าวมาให้ชมค่ะ
เป็นพ่อเขาวะ
แม่ค้าขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอได้ไหมคะ
ฮะ เออไม่เป็นค่ะ
ไม่ใช่ว่าขอถ่ายได้ไหม
ได้ค่ะ
แม่ค้าอนุญาตแล้วเก็บภาพมาให้ชมค่ะ
แต่ใครว่า ทวดมันไม่ได้นะ
เอาอะไรดี
ตาทวดแต่ไม่เรียกเป็นพ่อ
เดี๋ยว
ขำ
นี่ของชอบคือปลา นี่คือ
พะโล้นี่เอาทุกอย่างไหมจ๊ะมีเต้าหู้กับไข่
ทุกอย่างครับ
โอเค
ข้างๆอะไรล่ะครับ
จ๋า ต้มโค้งปลาดุก
กินเป็นไหมต้มโค้งปลาดุก
เนี่ยเป็นแบบเนี้ยดูค่ะ กับข้าวร้านนี้จะเป็นเหมือนกับข้าวโบราณอ่ะ ไม่เหมือนกับข้าวโบราณเท่านั้น
<laughs>
แต่ไม่ปลาบุรีอย่างเดียว
เอาไข่ชะอม สักหนึ่งเนาะ เกะกะแม่ค้า
ไม่เป็นไรค่ะตามสบาย
<laughs> อันนี้ปลาทู
ค่ะ
นี่ห่อหมกเป็นห่อหมกอะไรอะคะ
ห่อหมกปลาอินทรีค่ะ
ปลาอินทรีขายยังไงคะ
ห่อละ20
ห่อละ20เอาสักห่อเนาะ เอาห่อหมกหนึ่งห่อ
ไข่ชะอมนะคะดูก่อน
ค่ะ
รับรองแพรไม่เล็กค่ะ
นี่
นี่
สวยงามเลยโอ้
ทอดทิ้ง 4 ใบนะคะเนี่ย
ยวด หนึ่งแผ่นคือ4 ใบ เอาปลาเค็มเนาะ ปลาเค็มสักตัวหนึ่ง
เอาอะไรอีกไหมคะ
ปลาเค็ม
ปลานะคะ
ค่ะ
ปลาต้องขอโทษ
ได้ครับ <laughs> มีเทปคีบใส่เลยลูก
เลือกเองตามใจชอบ เล็กใหญ่แล้วแต่
คีบเลย ตัวไหนก็ได้ลูก
เลือกเลยค่ะตามใจชอบไม่ว่า
ปลานี่ขายตัวเท่าไหร่คะ
30ค่ะ
ตัวละ30เอาหนึ่งตัวพอเพราะลูกไม่กินนะ ปลาทูล่ะคะ
30ตรงนี้40
เอาปลาทูสักตัวไหม ลูกขีบเลย ตัวนี้เลยก็ได้
คุยกันข้างในนู่น หน่อยที่ไหนเข็นแบบว่า
อันนี้คือแกงอะไรอะคะ
ต้มข่าไก่ค่ะ
ต้มข่าไก่โอ้โหพริกน่ากินจัง ลูกเอาไหม
เนี่ยค่ะเพิ่งจะขึ้น
พ่อชอบกิน เอาต้มข่าให้ถุงนึงด้วยก็ได้ค่ะ อันนี้ขอชม แกงสับปะรด หน่อไม้
108 3 2ตัวก็ 60
ต้มสายบัวปลาทู
60 อันนี้
90อันนี้120 108
180
180ค่ะ
ได้ถุงเบ้อเร่อเลย180
ค่ะ รู้นายแต่ค่ะ
ได้ ขอบคุณนะคะที่อนุญาตให้ถ่ายคลิป
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ